ทำไมถึงเชื่อเรื่องของดวงดาวเชื่อเรื่องของศาสตร์แล้วนอกจากทำธุรกิจแล้วก็ยังใช้เวลาว่างมาเป็นหมอดูด้วย
ใช่ครับ
ช่วงท้ายอาจารย์กรฤทธิ์จะฝากอะไรสำหรับในช่วงปีใหม่สำหรับผู้ชมที่ติดตามรายการ Thailand Variety หรือจะให้พรประชาชนคนไทยทั้งประเทศในช่วงนี้ที่ดูรายการ Thailand Variety ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมสุวรรณภูมิและก็ทางเคเบิล800 เคเบิลพร้อมกันและก็ทาง TCN Internet TV ในขณะนี้นะครับเชิญครับอาจารย์กรฤทธิ์ครับ
ครับ ก็อยากจะบอกอย่างนี้นะครับ ปลายปีของธันวาคมเนี่ยนะครับกลางปีนะของธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราได้ทำพิธีเททองพุทธรูปซึ่งถือว่าสำคัญมากเพราะเป็นองค์แรกของโลก
ครับ ครับ ครับ
นั่นคือพุทธรูปปางนาคปรกประทับยืน
ครับ
ซึ่งประกอบด้วย3ปางก็คือปางห้ามญาตินะฮะหรือห้ามพยาธิห้ามสมุทรและก็เปิดโลกนะครับ
ครับ ครับ
โดยทำพิธีเททองนะครับแต่ว่าการเททองเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
ครับ
จะเสร็จสิ้นจริงๆคือเดือนมีนาคมเพราะพุทธรูปนี่สูงมากคือ 9 เมตรใช่ครับใช่ครับแล้วก็ผู้ที่จะประกอบพิธีเททองก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีนะครับพระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับนะจะมาเททองในวันที่17นะครับทีนี้เมื่อเรามีพระรูปองค์นี้แล้วเนี่ยนะครับ
อ๋อ เดือนมีนาปี 2555 เนี่ยครับ อืม ครับ อืม เททอง 17ธันวาที่ผ่านมา
ได้มาใช่ครับแต่นี่พอในปีใหม่เนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ
ทุกคนก็จะได้มากราบสักการะบูชาพระองค์นี้เพื่อขอพรให้ร่มเย็นเป็นสุข
อืม อยู่ที่วัดอะไรครับ
ตามวัดราชสิงขรพระอารามหลวง
ครับ
นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุง 74 นะครับ
อืม
เป็นวัดเก่าแก่นะครับเป็นวัดที่สร้างสมัยรัชกาลที่2นะครับและเป็นวัดที่สำคัญที่ผมเคยบวชที่นี่ด้วยนะฮะ
ครับ อืม อ๋อครับ
คือมีที่มาที่ไปหลายอย่างและพุทธครับ
แต่พิธีที่จะสร้างเสร็จเททองเสร็จเนี่ยจะไปเสร็จเดือนมีนา
เดือนมีนาเราจะมีฉลองใหญ่และพิธีเบิกพระเนตรนะครับซึ่งจะเป็นงานใหญ่มากๆครับ
อ๋อ ครับ แล้วคนสนใจดูรายการ Thailand Variety อยากจะร่วมบุญกับอาจารย์กรหฤทธิ์เนี่ยสามารถโทรเข้าไปได้ที่เบอร์อะไรครับ
ครับ ครับร่วมได้เลยครับ ครับก็ติดต่อที่อาจารย์โดยตรงนะครับก็คือ085นะครับ098
ครับ
5262ครับ085 098 5262ครับ
ครับ ครับ
บริจาคได้ตลอดเวลาครับเพราะว่า
ครับ
ยิ่งบริจาคมากเท่าไหร่นะครับพระพุทธรูปองค์นี้ก็จะยิ่ง
ครับ
เป็นมหากุศลมากขึ้นสำหรับท่าน
อาจารย์ตั้งเป้าอยากจะให้ทุกจังหวัดนี่มีพระรูปอันนี้ไปประจำอยู่ทุกจังหวัด
ใช่ครับ ใช่ ก็นะฮะสำหรับท่านที่รับชมทางเคเบิลต่างจังหวัดนะฮะถ้าท่านเป็นนายกเทศมนตรีหรือว่าเป็นอบจอบตนะครับ
ครับ
ลองรวบรวมนะฮะ
ครับ
เรียรายเงินนะฮะจากลูกบ้านชาวบ้านนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะคนเล็กคนน้อยนะครับแล้วก็นำพุทธรูปองค์นี้ซึ่งเป็นรูปจำลองนะสูงประมาณเมตรครึ่งนะฮะ
ครับ
ไปสถานที่ทุกจังหวัดให้ครบ 76จังหวัดก็จะช่วยแผ่กระจายพลานุภาพหรือมหานุภาพเนี่ยเพื่อปกป้อง
อืม ครับ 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 ครับ
ทั้งประเทศไทยครับ
วันนี้ทางรายการ Thailand Variety ต้องขอขอบคุณอาจารย์กรหฤทธิ์นะครับที่มาร่วมกัน ให้ความกระจ่างถึงเรื่องงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้รวมทั้งเรื่องกิจกรรมการกุศลซึ่งถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเป็นช่วงของ Thailand Beautiful นะครับไปพบกับ VJ โด่งธีรศักดิ์พงษ์รัตน์กับแคมเปญเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนนะครับในช่วงปีใหม่นะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการ Thailand Variety นะครับเราได้ตั้งชมรมท่องเที่ยวจิตอาสา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับก็ขอเชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนั้นร่วมกันมาเป็นสมาชิกนะครับเราจะมีกิจกรรมดีๆนะครับจัดทุก3เดือนนะครับมาร่วมกันทำความดีเพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดินนะครับไปติดตามได้ในช่วงของวีเจโด่งธีรศักดิ์ครับลูกศิษย์2คนของอาจารย์กรหฤทธิ์ซึ่งเป็นนักธุรกิจหล่อที่จะพูดคุยกับวีเจโด่งอยู่แล้วครับ
เที่ยวแบบไหนเมืองไทยยั่งยืน เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เที่ยวหัวใจใหม่คืออะไร
คือการมาเที่ยว แล้วพาหัวใจไปด้วย ในหัวใจมีความรักความหวังดี ความห่วงแหนและความผูกพัน ความรักแสดงออกกันไม่ยากหรอกนะ ความผูกพันก็เหมือนกัน เอาว่าไงไข่เล็ก เที่ยวหัวใจใหม่ แต่ความหวังดีและความหวงแหนนี่สิยาก แต่ถึงยากไงก็ต้องทำ ถ้าเรามีหัวใจให้ใครเราต้องแสดงออก
เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน
พบกับผมทุกวันอังคารและวันพฤหัสรายการ Gossip ประเทศไทยทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมสุวรรณภูมิและทาง FM 92.25 นอกจากนั้นยังติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารได้ทางรายการสนทนาสารพันทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งและทุกวันเสาร์เวลา8โมงถึง9โมงรายการยิ้มกับข่าวทางสถานีวิทยุ FM 89.5 กับทีมงานอาจารย์สมชายผู้รัตน์อาจารย์พัฒพงศ์อภิชาตพงศ์อาจารย์เกียรติสมกินสุวรรณนอกจากนั้นยังชมรายการ Hot Spot ได้ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมสุวรรณภูมิทุกวันอังคารและวันศุกร์ 4-5 ทุ่มนำทีมโดย VJ โด่งธีรศักดิ์ผู้รัตน์ VJ แบงค์ภาคภูมิพันนิกุลและมิสเตอร์เอ็มฮอตสกอร์
สวัสดีครับ มาพบกับผม VJ โด่งธีรศักดิ์พุ่นรัตน์ในช่วง Thailand Beautiful กับแคมเปญเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับลูกศิษย์นะครับของอาจารย์กรหริศบัวสวงนะครับ คุณวาสันตีคุณตระกูลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะต้องบอกว่า อาจารย์กรหริศนี่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของดวงดาวแล้วก็ด้านโหราศาสตร์นะครับนี่ต้องบอกว่าเรียกพี่วาดีกว่า
อืม
จะได้กันเองนิดนึงนะครับปัจจุบันนี้พี่วาทำอะไรครับผม
ได้ค่ะ อ๋อ คือทำธุรกิจเป็นบริษัทรุ่นทุนของไทยญี่ปุ่นนะคะชื่อบริษัทเดนไรอินเตอร์เนชั่นแนล
ครับ
ทำเกี่ยวกับ exterior products
ครับ
เกี่ยวกับตกแต่ง
อืม
พวกบ้านอาคารก็ได้แก่พวกประตูรั้วราวระเบียง
ครับ
ค่ะ
ทำไมถึงมาสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ได้ครับ
ต้องเรียนว่าคุณแม่ของตัวเองนี่ไม่เชื่ออะไรเลยเกี่ยวกับโหราศาสตร์
ครับ
แต่ว่าตัวเองเนี่ยพอแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวของคุณสามีนะคะ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสพบกับโหรท่านหนึ่งชื่อคุณอาดำราอมาตยกุลท่านได้เสียไปแล้วเมื่อสัก หลายปีพอสมควรทีนี้ตอนนั้นเนี่ย คุณพ่อของสามีคุณสมหมายคุณตระกูลนะคะ
ครับ
คือโหรคุณอาดำราเนี่ยก็จะดูให้ส่วนใหญ่แม่นแม่นแล้วก็ดูให้เฉพาะญาติหรือคนสนิทเท่านั้นคือจะไม่ได้เป็น
ครับ
commercial แต่แม่นมาก ก็คือจะดูให้คุณพ่อซึ่งสมัยก่อนเนี่ยท่าน ชีวิตผันผวนคือไม่ได้อยากจะเป็นนักการเมืองไม่ได้อยากได้เป็นรัฐมนตรีแต่ว่าคุณอาดูไว้ว่าในที่สุดจะต้องทำ
ครับ
พอได้ตำแหน่งทีไรเนี่ย ก็จะคุณอาจจะดูวันที่ได้เลย
ครับ
ว่าเช่นวันนี้เนี่ยจะมีอะไรนะ
โอ้โห
คืออย่างนั้นเลยค่ะ
คือเป๊ะอย่างนั้นเลยโอ้
เป๊ะอย่างนั้นเป็นดูช่วงได้เลยคุณอาแม่นมากแล้วก็
ครับ
รวมทั้งผู้ใหญ่ที่สนิทสนิทที่อยู่ในวงการเนี่ยบางทีก็มาปรึกษายกตัวอย่าง
ครับ
สมมุติว่าช่วงนี้ดาวอังคารจะเข้ามาอยู่ในภพนั้นภพนี้ทำให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ขออย่าให้ออกจากบ้านผู้ใหญ่ท่านนี้ก็ ไม่ออกจากบ้านลางานอยู่บ้านเล่นฟุตบอลกับลูกชาย
ครับ ครับ
ขาหักฮะ
อ๋อแปลว่าคือนั่นคือพี่วาเริ่มเชื่อแล้ว
ฮะ พี่วัดเชื
ครั่บ
อจากตอนนั้น แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นนี่แหละเป็นประเด็นว่าทำไมต้องมาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กรหริศ
ใช่ มันน่าสนใจตรงนี้นะคะ
ครับเพราะว่าอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับพี่วา
ก็คือ หลังจากนั้นเนี่ยพี่ไม่ได้ดูดวงไปเลยสัก10 กว่าปี
ครับ
คราวนี้ เกิดอยากดูดวงขึ้นมา
อืม
ไม่รู้จะดูที่ไหน ก็เลย เหมือนกับตั้งจิตไว้มั้งฮะอยู่ๆก็ได้อ่านหนังสือของอาจารย์
กรหริศ
กรหริศ
ครับ
จริงๆตอนนั้นอ่านหลายเล่ม
ครับ
แล้วก็ชอบเล่มนี้ แล้วพอดีมีเบอร์โทรศัพท์คือตอนแรกไม่รู้หรอกว่า <laughs> อาจารย์เป็นโหรใหญ่
ครับ
ระดับชาติ ก็
ตอนแรกก็คิดว่าใครก็ไม่รู้
ไม่ทราบไม่ทราบเลยไม่ทราบเลยพอเรียนไปก็ไปพบลูกศิษย์คนอื่นหรืออะไร ก็เพิ่งมาทราบว่าโหยอาจารย์นี่ระดับชาติก็เลยบอกโหยเราโชคดีมากเลย
<laughs> ครับ
แล้ว การที่ได้สัมผัสกับอาจารย์เนี่ยเราก็จะทราบว่าอาจารย์ท่านเก่งหลายอย่างไม่ได้ดูแต่ จักรราศีหรือราศีจักร
ครับ
ก็จะ ฝรั่งเรียก horoscope ซึ่งตัวเองสนใจอาจารย์ท่านก็ยังมีไพ่ยิปซีมีนามศาสตร์มีเลขศาสตร์
ครับ ครับ อืม
ซึ่งตัวเองก็
เอามาผนวกกัน
มาผนวกกันแล้วเวลาท่านสอนเนี่ยจะได้เกรดหลายๆอย่างมากและสนุกมากเลยก็เลยชอบ
ครับอืม ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าใครเนี่ยศรัทธาและเชื่อเนี่ยถ้าเข้าไปศึกษาก็ไม่เสียหายอะไร
ค่ะ
ซึ่งพี่วาก็ได้เข้าไปเรียนรู้แล้วครับก็อยากจะถามเรื่องส่วนตัวบ้างดีกว่านะครับนอกจากเรื่องด้านโหราศาสตร์และปัจจุบันนี้ในชีวิตเนี่ยถ้ามีเวลาว่างเนี่ยชอบไปท่องเที่ยวที่ไหนครับ
อืม ถ้าว่างก็ถ้าใกล้ๆก็ไปชายทะเลไปหัวหิน
ครับ ชอบไปหัวหิน
ชอบไปหัวหินมีบ้านอยู่คือไม่ต้องคิดถึงเวลาก็บอกกันวันเดียวก็ขับรถแพ็คกระเป๋าไปได้เลยแล้วก็ชอบทะเลอยู่แล้วด้วย
ครับ อืม ครับนะฮะ
อากาศบริสุทธิ์แล้วก็เป็นธรรมชาติ
ครับสุดท้ายและช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่นะครับอยากจะให้พี่วาฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยนะครับที่ติดตามชมรายการ Thailand Variety ในช่วง Thailand Beautiful ครับว่าช่วงนี้ต้องบอกว่า คนก็ไปท่องเที่ยวกันเยอะนะครับแต่อย่างน้อยอยากจะให้มีจิตอาสาหน่อยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับช่วยฝากท่านผู้ชมหน่อยครับ
ถ้าพูดเรื่องจิตอาสาก็ต้องพูดว่าย้อนกลับไปว่าพอดีพี่ได้ดูทีวีเรื่อง UN coverage ตอนที่เราน้ำท่วม
ครับ ครับ
ก็คือประเทศไทยในเรื่องการให้สตางค์ช่วยเหลือเนี่ยได้ประมาณ 80%
อืม
แต่เรื่องจิตอาสาเนี่ยที่ไปช่วยทำไปนั่งแพ็คของไปถึงที่ไปแจกของอะไรเนี่ยเราได้แค่ 30% อันนี้พี่เซอร์ไพรส์มากเพราะเราคิดว่าคนไทยนี่ก็มีน้ำใจช่วยเหลือ
ครับ ครับ อืม
คนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว เราก็มีความรู้สึกว่า คนที่บ้านอย่างลูกเนี่ยก็ไปเป็นจิตอาสากาชาดอยู่แล้วเช่นไปอาทิตย์ละ2
ครับ
วันแล้วก็บอกลูกๆไปมากกว่านั้นก็ได้นะลูกแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังว่า ไปให้ได้เยอะที่สุดทีนี้ก็เลยอยากจะรณรงค์นิดนึงว่าน้ำก็ยังไม่หายท่วมดีแม้แต่
ครับ
ใน suburb ของกรุงเทพ
ครับ
ก็อยากจะให้ คนไทยที่ฟังรายการนี้
ครับ
ทราบว่าที่เราคิดว่าเรา ไม่ทิ้งกันเนี่ย
ครับ
เราได้ 30% นะคะ แล้วก็
<chuckles>
พี่แน่ใจว่าคนไทยเนี่ยทำได้มากกว่า 50 เพราะทุกคนมีน้ำใจแล้วก็รักชาติรักคนไทยด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็คือระหว่างไปเที่ยวก็ช่วยได้ตามจังหวัดต่างๆหรือระหว่างที่อยู่กรุงเทพก็มีเวลาไม่ได้เที่ยวก็ปีใหม่นี้ก็ยังเราก็ยังนี้จิตอาสากันอยู่อีกเยอะค่ะ
ครับ ครับครับนะฮะวันนี้ทางรายการ
ค่ะ
Thailand Variety ในช่วง Thailand Beautiful ก็ขอขอบคุณนะครับพี่วานะครับพี่วาสันตรีคุณตระกูลเป็นอย่างมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะฮะเกี่ยวเรื่องโหราศาสตร์นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมครับยังมาพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กรหริศบัวสวงครับช่วงนี้พักกันสักครู่กันครับครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับเรื่องดวงดาวและโหราศาสตร์นะครับนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กรหริศบัวสวงนะครับคุณบุญรดาชูประยูรธรรมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเรียกชื่อเล่นเนี่ยว่าพี่
เอโกะค่ะ
เรียกพี่เอโกะดีกว่าจะได้พูดคุยอย่างสบายๆนะครับต้องบอกกันเลยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพี่เอโกะทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ปัจจุบันนี้จริงๆก็คือเป็นผู้จัดการลูกนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยลูกสาวคนโตก็เป็นสาวแพรวเดอะโมเดล
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็คนกลางลูกชายเนี่ยก็เล่นละครบ้านนี้มีรักอยู่
อืม
นะคะ ก็ดูแลลูก
ครับดูแลลูกนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญเลย
ค่ะ
ทำไมถึงมาสนใจในเรื่องของดวงดาวและโหราศาสตร์ครับ
คือสนใจมานานแล้วตามสไตล์ผู้หญิงนะคะเวลาเราอ่านหนังสือผู้หญิงเราก็ชอบเปิดอ่านดวงใช่ไหมคะแต่นี้พอเราเริ่มว่างเราก็เริ่มอยากรู้จริงๆว่าเอ๊ะดาวแต่ละดวงเนี่ยมันมีความหมายอะไรกับชีวิต
ครับ ครับ
ทำไมมันต้องอาทิตย์เป็นอย่างนั้นจันทร์เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เริ่มมาอ่านหนังสือพี่ก็ไปซื้อหนังสือหาหนังสือมาอ่านเองแล้วก็พอดีลูกสาวคนเล็กเนี่ยก็คือตอนที่คลอดเนี่ย
อืม ครับ
ก็โทรไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็ตั้งชื่อให้นะคะชื่ออาจารย์ภูลสิทธิ์ท่านก็แนะนำว่าไปอ่านหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้สิท่านก็ลองเอาหนังสือมาให้เราอ่าน พอเริ่มอ่านไปเราก็เริ่มมันก็ใกล้เคียงกับชีวิตเรานะถ้าเราดูเป็นเนี่ยเราก็จะรู้เหมือนกับว่าเรารู้แผนที่ นะคะเพราะว่าการที่เรารู้ดวงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรารู้แผนที่จากอดีตชาติมาว่าเราทำกรรมอะไรไว้แผนที่มันมาบอกอย่างนี้
ครับ
แล้วเพราะนั้นถ้าเราจะทำความดีต่อไปเราควรจะทำอะไรต่อไปข้างหน้าก็เหมือนเราขับรถไปแล้วมีคนบอกว่าทางซ้ายมีหลุมก็อย่าข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อยๆเริ่มสนใจ
อืม ครับ อืม นะครับพอเริ่มสนใจมาแล้วสุดท้ายเนี่ยอยู่ดีเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กรหริศได้ยังไงครับเนี่ยมันเริ่มยังไงฮะพี่เอโกะ
ก็เริ่มจากพอเราสนใจใช่ไหมคะทุกปีเนี่ยก็จะมีหนังสือ เกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยออกมาเป็นฉบับรายปีเราก็ซื้อเล่มนู้นเล่มนี้มาอ่านตอนในที่สุดเนี่ยเรามาเจอว่าอ่านของอาจารย์กรหริศแล้วเนี่ยเทียบกับทุกปีทุกปีที่ผ่านไปแล้วเนี่ยอาจารย์บอกได้
ครับ
ตรงอ่ะตรงใจเราแล้วก็ตรงกับเหตุการณ์บ้านเมืองนะคะก็เลยเริ่มติดตามอาจารย์อ่านของอาจารย์มาเนี่ย4 ปีก็คือหนังสือศาสตร์แห่งโหรเนี่ยเราอ่านมา4
อืม
ปี
ครับ
จนเรารู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราเริ่มโตเราเริ่มว่างก็เลย สนใจแล้วบังเอิญอีกว่าเพื่อนก็ส่ง Facebook ของอาจารย์มาให้เพราะเห็นเราสนใจก็เลยคุยกันทาง
ครับ
Facebook ก่อน
ครับ
คุยไปคุยมาก็เลยไปเรียนเลยเรียนเป็นส่วนตัวกับอาจารย์เลย
ส่วนตัวเลย
ก็เรียนเป็นส่วนตัวกับอาจารย์ค่ะก็เลยได้มาเริ่มเป็นลูกศิษย์ลูกหากันจริงจัง
แล้วเป็นรู้สึกยังไงในช่วงขณะเรียนนี้ต้องบอกว่าอาจารย์กรณน่าจะถ่ายทอดวิชาต่างๆให้เยอะแยะเลยยากไหมครับพี่เอโกะ
คือต้องบอกก่อนว่าเราอ่านหนังสือเรามีพื้นมาแล้วเพราะฉะนั้นพอไปเรียนกับอาจารย์เนี่ยเมื่อเราต่อยอด
อ่า ครับ
นะคะก็คือเรามองดวงแล้วเอ๊ะเราคุยกับอาจารย์เพราะเราเรียนเนี่ยคือเราจะต้องมีดวงไปเรียนกับอาจารย์ทุกวันอาจารย์ก็จะบอกว่าดวงนี้ถ้าเราดูแล้วเราดูสมมุติเราดูไปแค่8อาจารย์จะต่อยอดให้เป็น9
ครับ
10 11ไปอีกว่าดูแล้วขยายไปได้ความรู้ขยายขึ้นมาอีก ก็ชัดเจนทำให้เราชัดเจนกับตรงนี้มากขึ้นแล้วก็ทำให้ความเชื่อเราค่อนข้างแน่ใจมากขึ้นว่าสิ่งที่เราเดินมามันก็ถูกทาง
อืม สามารถดูอะไรได้บ้างครับปัจจุบัน
ก็จริงๆของพี่คือดวงไทย
ครับ
นะคะแล้วก็เริ่มเรียนไพ่ยิปซีกับอาจารย์แต่ว่าที่ถนัดเนี่ยคือเรื่องดวงไทย
ครับ
ก็คือตอนนี้เรียนกับอาจารย์เนี่ยนอกจากดวงไทยเราก็เรียนเพิ่มเติมไปเรื่องของนามศาสตร์คือการตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อซึ่งตรงนี้ก็ทำได้แล้ว
อืม ชื่อกับนามสกุลนี่มีผลมากเลยไหมครับกับชีวิตเนี่ย
ถ้าเรามองในแง่ความเชื่อของโหราศาสตร์มีผลเพราะว่าจากที่เราเปลี่ยนชื่อให้เพื่อนไปเนี่ยอย่างเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยก็คือชีวิตทุกข์มากเรื่องความรักมีคู่ก็จะพลัดพรากไปตลอดแล้วชีวิตก็จะสุขๆทุกข์ๆอยู่กับเรื่องนี้พอเราตั้งชื่อให้เปลี่ยนชื่อให้เนี่ยทุกวันนี้ชีวิต
ครับ
happy ท่องเที่ยวทุกวันมีไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวตลอดแล้วชีวิตมีความสุขเปลี่ยนไปแค่นี้เราเห็นเพื่อนเรามีความสุขเราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จแล้วตรงเนี้ยเราทำให้เขาชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมีความสุขขึ้นมากขึ้นแล้วก็เขาก็เข้าใจธรรมะมากขึ้นโอเคละ
โอ้โฮ โอ้โฮชื่อนี่มันก็ครอบคลุม
อย่างไม่น่าเชื่อ
อย่างไม่น่าเชื่อ
ใช่ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยคือเราต้องดูดวงก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าคนชื่อสมมุตินะคะขออนุญาตชื่ออาจารย์สมชายเหมือนกัน
ครับ
นะคะสมชายเหมือนกันสมชายกกับสมชายขออาจจะชีวิตหนังคนละม้วนเลยเพราะฉะนั้นพอเราดูดวงเสร็จเรามาตั้งชื่อปุ๊บก็ต้องอยู่ในธรรมะ
ครับ
นะคะคือเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย
อ๋อ
นะคะไม่ใช่คนเราเปลี่ยนชื่อแล้วก็ยังเดิมๆแต่การเปลี่ยนชื่อมันเหมือนกับทำให้เรามีสติว่า ทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเป็นชีวิตใหม่แล้วนะ เพราะฉะนั้นขอให้เราเริ่มต้นแบบสิ่งที่ดีทุกๆวันเพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นด้วย
อ๋อ ครับ นะครับแล้วสิ่งหนึ่งครับพี่เอโกะเนี่ยพอศึกษาด้านนี้มานานแล้วช่วยเหลือในเรื่องการดำเนินชีวิตของเรายังไงบ้างครับ
ถ้าของตัวเองเนี่ยก็คืออย่างที่บอกก็คือต้องเข้าใจกันตรงนี้ว่าดวงเนี่ย
ครับ
สำหรับพี่นะพี่ถือว่าคือแผนที่แต่ไม่ใช่เข็มทิศชีวิต
ครับ
ก็คือแผนที่ที่จะบอกว่าอ้าวคุณเดินไปนะทางซ้ายเป็นหลุมอย่าไป
อืม
แต่ส่วนหนึ่งที่ดวงไม่ได้เขียนคือกรรมะปัจจุบันก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน
ครับ
ถ้าเราทำดีเนี่ย สิ่งที่ออกมามันก็ดีมันก็จะเสริมที่เขาพูดว่าเสริมดวงก็คืออย่างนี้ก็คือเราเอาความดีไปเสริมให้ดวงให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้เรามาศึกษาดวงปุ๊บเรารู้ว่าอันไหนที่มันเป็นสิ่งไม่ดีกับชีวิตหรือมันกำลังจะเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นเนี่ย จากการปฏิบัติธรรมะมาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
บุญหรือธรรมก็จะส่งให้เราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาตรงนั้นไปได้
โอ้โฮ
ค่ะ
เมื่อใจเนี่ยมีธรรมะทุกคนเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ถูก